สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหนี่แฟนคลับมาเต็มเลยนะฮะมาให้กำลังใจกันใหญ่เลย เดี๋ยวต้องถามนิดนึงนะครับ เพราะว่าได้ข่าวมาเนี่ยว่าแกงแกงส้มนะครับบ้านอยู่แถวนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับจริงๆอยู่ใกล้มากครับผม
อยู่ใกล้มาก
คือนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาได้เลย
โอ้โหใกล้ขนาดนั้นเลยนะครับแล้วเคยนั่งวินมาหรือยังครับ
ใช่ครับผม โอ้ที่นี่เคยมาบ่อยแล้วครับผม
เออมาเดินส่วนไหนบ้างเห็นช้อปปิ้งหรือเปล่า
ใช่ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยนอกจากใกล้บ้านผมแล้วนะฮะแล้วก็จริงมีของให้เลือกเยอะมากเสื้อผ้าก็คือผมเป็นคนชอบซื้อเสื้อผ้าอยู่แล้ว
ครับ อืม
มีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องแบบว่าอย่างอย่างเมื่อกี้ก็นั่งรออยู่ร้านกาแฟคือมีของให้เลือกครบเลยครับผม
เออ ครับ อืม
แล้วก็มีโชว์ด้วยที่นี่มีโชว์ด้วย
คือ อ่าใช่ข้างบนมีโชว์หลายโชว์ให้ดูเลย
ใช่ครับผม
นะฮะแล้วเรื่องเสื้อผ้านี่ตรงกับสไตล์เราเลยหรือเปล่าครับ
คือจริงๆก็ตรงนะครับเพราะว่าที่นี่มีให้เลือกมีแบบแฟชั่นแบบเกาหลีเกาหลีก็มีผมว่า
เออสไตล์เกาหลี
ทุกคนก็น่าจะชอบกัน
อ่าอย่างนั้นก่อนจะจากไปนะครับอยากให้ฝากอะไรถึงน้องๆที่วันนี้มาแข่งกันในวันนี้บ้างหน่อยนะฮะ
ก็เออก่อนอื่นนะครับขอสวัสดีกรรมการทุกคนด้วยนะครับพอดีเมื่อกี้ไม่ได้ทักทายกันนะฮะดีแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยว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 
เออคุณชินมีแจกมีแจกแจกอีกแล้วนะฮะ
โอ้ยเฮียอะไรอ่ะ
<laughs>
เอ้ย
มีพิเศษให้ด้วย
เฮียเดี๋ยวก่อนใจเย็นดิ
นับเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณมากครับให้เยอะมากเลยขอบคุณมากครับผม
ให้หมดเลยด้วย เอาตกตกเก็บหน่อยครับเก็บหน่อยครับ
ขอบคุณมากเลยนะฮะ ให้ให้เป็นฟ่อนเลยนะฮะ
ให้เป็นก้อนเลย
ครับผมนะฮะก็ขอบคุณนะครับวันนี้ที่ให้ผมมาที่นี่แล้วก็เป็นกำลังใจกับทุกคนด้วยนะครับก็ขอให้การแข่งขันวันนี้เป็นเป็น moment ที่สนุกสนานแล้วก็มีความสุขแล้วกันนะครับไม่ว่าผลจะออกเป็นยังไงก็ดีใจที่เห็นทุกคนมีความสามารถนะครับแล้วก็หวังว่าวันนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ
ครับ ครับ อ่าอย่างนั้นสุดท้ายนี้มีอะไรพูดกับแฟนคลับในวันนี้ไหมครับผม
ก็ขอบคุณนะครับที่มาให้กำลังใจกันนะครับและอย่างที่บอกครับผมก็ผมก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนอีกนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะครับติดตามเสือชนีเก้งด้วยซิทคอมนะครับผมซีซั่นสองก็อีกสักเอ่อไม่นานเกินรอเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนครับผมขอบคุณมากครับ
ยังไงติดตามกันได้แน่นอนนะครับขอเสียงดังให้กับแกงส้
ขอบคุณมากคร
มั
บ
ก็เรียกว่า